วันนี้ดรมัลลิกาตั้งประเด็นไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นคลิปไวรัลกันเป็นมีมเต็มไปหมดแล้วนะคะ ในที่สุดแล้วนะคะตำรวจสอบสวนกลาง พร้อมกับกสทช ซึ่งหลังจากเนี่ยนะคะตำรวจเนี่ยทะเลาะกันอยู่นาน จนกระทั่งทหารเขาปฏิบัติภารกิจจนแล้วเสร็จ ล่าสุดประเทศไทยชนะศึก แล้วก็ชนะสงครามประเทศเพื่อนบ้านค่ะ และหลังจากที่ประเทศไทยชนะศึก และก็ชนะสงครามประเทศเพื่อนบ้าน ปรากฏว่าตำรวจก็ตื่นพอดีค่ะ และขณะเดียวกันผบ.ตำรวจแห่งชาติ ก็ปรากฏว่าสะดุ้งตื่นพอดีค่ะ หลังจากที่ไปมัวแต่ทะเลาะกับบิ๊กโจ๊กอยู่ตั้งนาน เพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี้ค่ะ เพิ่งจะตื่นพอดีค่ะ และหลังจากที่ประเทศไทยทหารไทยได้ชนะศึก แล้วก็ชนะสงครามประเทศเพื่อนบ้าน โดยที่เสียทหารเสียขาเสียแข้งเสียชีวิตประชาชนไปรวมกันประมาณ50กว่าศพนะคะ และขณะเดียวกัน เราก็ มีตำรวจแห่งชาติของเราสะดุ้งตื่นมาทันเหตุการณ์หรือไม่ก็พิจารณาตรองดูเอาเองค่ะ และปรากฏว่าประเทศเรามีกสทช.ซึ่งเป็นคนอนุญาตให้ขายโทรศัพท์ต่างๆ เกิดขึ้นเป็นที่ต่างๆ และออกใบอนุญาตให้กับค่ายโทรศัพท์ทั้งหลายค่ะ ปรากฏค่ะ รักษาการประธานกสทช.ซึ่งดำรงตำแหน่งมาโดยตลอด และพวกกรรมการกสทช.ทั้งหลาย ซึ่งดำรงตำแหน่งกันมาโดยตลอดแดกเงินเดือนประเทศกูมาโดยตลอดค่ะ ปรากฏวันนี้สะดุ้งตื่นพอดีค่ะ แล้วก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทหารส่วนที่กำลังกันไปตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตของค่ายโทรศัพท์ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งที่จังหวัดสระแก้ว ใกล้กับปอยเป็ด ปรากฏอีสัญญาณโทรศัพท์ของค่ายนี้ปล่อยให้เขมรใช้มาโดยตลอด และปล่อยให้สแกมเมอร์ซึ่งเป็นอาชญากรของโลกสแกมเมอร์ของไอเฉินจื้อ ใช้มาโดยตลอดค่ะ ขณะเดียวกัน บริษัทค่ายมือถือยักษ์ใหญ่แห่งนี้ เสือกออกมาแถลงข่าวแถลงการบอกว่าเนี่ยจะร่วมมือกับตำรวจนำจับ ปราบให้หมดไอ้พวกที่มีการลักลอบขายอินเทอร์เน็ตของตนเองไปสู่ประเทศเขมร IP address อยู่ที่ประเทศไทยแต่ลากสายไปที่ประเทศเขมรมาเป็นปีเป็นชาติและไม่รู้กี่ชาติกี่ปีจนกระทั่งดูดเงินประชาชนชาวไทยไปปีละ300,000 ล้านและขณะเดียวกัน ไม่มีความรับผิดชอบจากผู้ใดดังนั้น ในส่วนงานของบรรดาพวกคุ้มครองผู้บริโภคก็ดีผู้สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคใดๆก็ดีควรจะต้องแจ้งความเอาผิดกับค่ายโทรศัพท์ยักษ์ใหญ่นี้และแจ้งความเอาผิดกับกสทช.ที่ตื่นรู้ช้าไปและไม่ทันต่อสถานการณ์และประเทศไทยได้เกิดการสูญเสียหลังจากที่เราควรจะต้องกดดันประเทศเขมรให้สิ้นสุดกระบวนการสุดทางเลื่อนเร็วกว่านี้จะได้ไม่มีคนตุยแต่ปรากฏไอ้บริษัทยักษ์ใหญ่ค่ายเฮียเนี่ยเสือกดึงนะคะ เขาเรียกว่าเสือกดึงเน็ตให้กับอีเขมรได้ใช้ทำให้การกดดันไม่เป็นผล และเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่อีเศรษฐีเป็นนายกอีแพทองทุยเป็นนายกอีภูมิธรรมรักษาการนายกและอนุทินก็เป็นนายกรักษาการอยู่ในปัจจุบันนี้เช่นเดียวกัน สำหรับประชาชนคนไทยเมื่อรู้แล้วว่าเป็นค่ายไหน จะรออะไรล่ะคะไม่ต้องรอคำชี้แจงค่ะเพราะตอนนี้มันมีบินใบเสร็จชัดเจนมากเลย ถ้าเกิดกสทช.ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายประชาชนคนไทยสามารถ แจ้งความเอาผิดกับประธานกสทช.ได้ค่ะข้อหาละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่มิชอบมาตรา151 152และ157ดังนั้นดร.มัลลิกาจึงอยากจะบอกอย่างเป็นเหตุเป็นผลว่าสำหรับประชาชนคนไทยเราทำได้ตอนนี้คือย้ายค่ายค่ะใครใช้ค่ายนี้อยู่มึงย้ายค่ายค่ะ มึงย้ายค่ายค่ะไม่รู้จะไปใช้ค่ายไหนเพราะว่ามีนะคะค่ายโทรศัพท์อยู่น้อยมากมึงก็ไม่ต้องใช้ค่ายโทรศัพท์ที่มันได้สัมปทานรัฐมึงไม่ต้องไปเติมความเป็นเศรษฐีให้แก่พวกมันมึงย้ายค่ายไปใช้ บริษัทโทรศัพท์ของรัฐนั่นก็คือกระทรวงการคลังประเทศไทยถือหุ้น 100% คือ NT มึงย้ายไปใช้ของ NT หรือว่า TOT เก่าอ่ะมึงใช้โทรศัพท์ TOT ไปเลยค่ะย้ายค่ายแม่มเลยค่ะ ฉันรณรงค์ให้ทุกๆคนที่ใช้โทรศัพท์ค่ายนี้ มันไม่เป็นที่ไว้วางใจอีกต่อไป และเรายังไม่รู้เลยว่าพฤติการทั้งหมด เป็นพฤติการน่าสงสัยขายชาติขายบ้านขายเมืองสมคบคิด และนอกจากนั้นแล้วพฤติกรรมพฤติการทั้งหมดนั้น นะคะรวมทั้งไอ้ผู้ถือหุ้นรวมทั้งไอ้ประธานผู้ถือหุ้นต่างๆผู้ถือหุ้นใหญ่ผู้ถือหุ้นน้อยทั้งหลายแหล่ดิฉันเชื่อมั่นว่ามันจะไม่รู้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเรารบกันมา3รอบ4รอบเรารบกับเขมรมากี่รอบแล้วแต่พวกมึงและขณะเดียวกันสื่อมวลชนโทรทัศน์พัดลมรวมทั้งฝ่ายความมั่นคงของชาติเรียกร้องให้มีการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาตลอดแต่มันไม่ทำ ทำให้ประชาชนตุย ทำให้ประชาชนทหารน้อยของเราต้องตุย ดังนั้นอีกค่ายโทรศัพท์ค่ายนี้ ถ้าเกิดว่าใครใช้อยู่ดิฉันเรียกร้องว่าย้ายค่ายค่ะ เราไม่ควรที่จะสนับสนุนไอ้คนขายชาติหรอกค่ะหรือไอ้คนที่น่าสงสัยว่ามันจะร่วมสมคบคิดการขายชาติค่ะเราไม่ควรจะใช้ค่ะดิฉันจะไม่ปานีปาศัยและถ้าเกิดกสทช.ได้ประกาศในวันนี้ว่าความผิดสูงสุดร้ายแรงคือการถอนใบอนุญาตถ้ากสทช.ไม่ถอนใบ อนุญาตกูจะถือว่ากสทช.รับหัวมัน กูจะถือว่ากสทช.รับเลี้ยงมันกูจะถือว่ากสทช.ปฏิบัติหน้าที่มิชอบเพราะฉะนั้น เมื่อเป็นเยี่ยงนี้แล้วกสทช.ต้อง ยึดใบอนุญาตคืนค่ะ 1. เป็นการกระทำความผิดต่อกฎหมายความมั่นคงของชาติ 2. เป็นไส้ศึก โดยการส่งเสริมให้ข้าศึก ได้ใช้อุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะมาห้ำหั่น หมายมั่นจะเอาผืนแผ่นดินของประเทศชาติบ้านเมืองซึ่งเกี่ยวข้องกับความมั่นคงโดยตรง อีหลานวุ้นเส้นมีความผิดฉันใดอีบริษัทเฮียเนี่ยก็ต้องมีความผิดมากกว่าด้วยซ้ำไป โอเคนะคะ ส่วนที่เหลือจากนี้ไปถามเอาจากตำรวจสอบสวนกลางค่ะว่าเขาจะสืบสวนสอบคดีไปถึงไหนและเอาไม้ไปใส่ใต้ปากของประธานกสทช.ว่าเขาจะมีการถอนใบอนุญาตเมื่อไหร่ทุกคนสามารถที่จะทำตัวเป็นนักข่าวโดยความเป็นนะคะพลเมืองของเรานี่แหละทุกคนมี TikTok ทุกคนมี กระบอกเปลือกกระบอกปากของตัวเองบนโซเชียลมีเดียทุกๆแพลตฟอร์มทุกคนต้องถามหาความรับผิดชอบจากค่ายโทรศัพท์จากกสทช.และจากนายกรัฐมนตรีทุกยุคทุกสมัยทุกคนตั้งแต่เรารบกับเขมรนั่นก็คือนายกรัฐมนตรีอีแพทองทุยรักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยและนอกจากนั้นแล้วก็คือรักษาการนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีอนุทิน โอเคค่ะ ดร.มัลลิกาเล่าข่าวภายในประเทศให้ทุกคนฟังประมาณนี้นะคะและหวังว่าทุกคนก็คงจะทราบแล้วว่าเป็นใคร พอดร.มัลลิกาเปิดเผยตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วว่าเป็นใคร บริษัทอะไรค่ายไหนและตำรวจรวมทั้งกสทช.เขาก็ได้ประกาศชื่อไปแล้วว่าค่ายอะไรชื่ออะไร แต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะก่อนที่เราจะไปฟ้องใครว่าหมิ่นประมาทคุณก่อนที่เราเนี่ยจะไปฟ้องใครว่านะคะ มีการนะคะรณรงค์ให้เขาเลิกใช้ย้ายค่ายการย้ายค่ายเป็นเสรีภาพของประชาชนค่ะและการย้ายค่ายเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนค่ะและกฎหมายสามารถให้ประชาชนสามารถย้ายค่ายได้เพียงแค่ไปแจ้งเพื่อยกเลิกการใช้กับค่ายคุณแล้วก็ย้ายค่ายนะคะโดยเอาเบอร์เดิมย้ายค่ายโดยใช้เบอร์เดิมได้ค่ะนี่คือเสรีภาพของประชาชนไม่มีใครสามารถที่จะมากักไม่มีใครสามารถที่จะมากันไม่ให้คุณย้ายค่ายได้อีกต่อไปค่ะใครก็ตามแต่ใช้อินเทอร์เน็ตบ้านของค่ายนี้ใช้โทรศัพท์มือถือของค่ายนี้ย้ายค่ายเถอะค่ะเพื่อความมีเสถียรภาพของประเทศชาติบ้านเมืองและความไว้วางใจไม่ได้เพราะฉะนั้นย้ายค่ายค่ะ และสำหรับใครก็ตามแต่นะคะถ้าเกิดนั่งฟังนะคะดร.มัลลิกาพูดอยู่ไม่ต้องเตรียมทนายค่ะดร.มัลลิกาได้เตรียมทนายแล้วค่ะฟ้องดร.มัลลิกามาเมื่อไหร่กูจะใส่รองเท้าผ้าใบใจถึงขึ้นศาลทันทีแล้วกูจะลากไส้มึงในขั้นตอนของศาลเลยกูจะดึงข้อมูลทุกอย่างขึ้นศาลแล้วกูจะเอาชนะมึงข้อหาที่มึงด่ากูว่ากูหมิ่นประมาทมึงกูก็จะเอาชนะข้อหาหมิ่นประมาทนี่แหละแล้วกูก็จะลากไส้มึงไปสู่กระบวนการความมั่นคงของชาติ มึงเอาความผิดกูได้เรื่องข้อหาหมิ่นประมาทแต่กูไม่ได้หมิ่นประมาทมึงดร.มัลลิกาในฐานะผู้บริโภคและในฐานะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนพี่น้องประชาชนเรามีสิทธิ์ในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์และไม่ไว้วางใจคุณเราไม่ควรจะต้องมาใช้โทรศัพท์ค่ายของคุณ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเนี่ยไม่เป็นที่ไว้วางใจของประเทศชาติและความมั่นคงของชาติไม่สมควรที่คุณจะได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคประชาชนไทยอีกต่อไปและถ้าเกิดเราจะขึ้นศาลหน้าตาเราจะต้องผ่องแผ้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหน้าเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำนะคะซื้อสบู่แดงดร.มัลลิกาไปใช้พอหน้าใสแล้วค่อยใช้สกินแคร์ตัวต่อไปแล้วก็ขึ้นศาลมาสู้กันค่ะสบู่แดงดร.มัลลิกา2ก้อน199 บาทกดค่ะ ย้ายค่ายอย่างเสรี กูบอกก่อนนะ ดร.มัลลิกาไม่ได้พูดเพื่อที่จะไปเข้าข้างค่ายอื่นค่ายใดแม้ค่ายโทรศัพท์ในประเทศนี้จะเหลือแค่ไม่กี่ค่าย กูจะบอกพวกมึงเลย กูไม่ได้เข้าข้างค่ายใดแต่ถ้าเกิดค่ายใดเนี่ยมันเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ มึงคิดว่ามึงเนี่ยจะเข้าข้างชาติหรือเข้าข้างมันล่ะ และ ถ้ามึงไม่ถอนสมอออกจากค่ายนั้น ถ้ามึงอยากจะสนับสนุน ทรัพย์สินของประเทศชาติกระทรวงการคลังของประเทศเราถือหุ้นอยู่ที่ค่ายองค์การโทรศัพท์เก่าคือค่ายที่เปลี่ยนเป็น NBA ค่าย NT อยู่ปัจจุบันเนี้ย ถ้ามึงไม่รู้จะเลือกค่ายใดมึงก็เลือกองค์การโทรศัพท์หรือค่าย NT ซึ่งผู้ถือหุ้น 100% เป็นภาษีประชาชนทั้งหมดมึงก็เปลี่ยนค่ายเลือกซะแค่นั้นแหละใช้ค่ายของรัฐ เราจะต้องถามว่าที่นายกรัฐมนตรีแต่ละคน โดยที่ไม่สปอยออยยศกันไม่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการที่จะถามนักข่าวทุกช่องคุณต้องตั้งคำถาม คุณอย่ามาหวังเห็นแก่ได้ ว่าเขาจะเป็นสปอนเซอร์คุณหรือเขาเป็นสปอนเซอร์ในช่องโทรทัศน์พัดลมของคุณ เท่านั้น เอาสิ มึงมา โทรทัศน์พัดลมทุกช่องถ้ามึงไม่ตั้งคำถาม ประกาศอินฟลูเอนเซอร์ทุกคน ว่าคุณจะถอนใบอนุญาตค่ายโทรศัพท์ที่มันปล่อยให้สแกมเมอร์ดูดเงินประชาชนคนไทยโดยใช้ค่ายมันมาเท่าไหร่แล้ว ขอโปรดตั้งคำถามด้วยค่ะ ขอโปรดตั้งคำถามด้วยค่ะค่ายโทรศัพท์ค่ายใดก็ตามแต่ นะคะที่ เมื่อตำรวจพิสูจน์ทราบแล้วว่าเป็นค่ายมึง นะคะ วันนี้ประชาชนคนไทยทำได้แค่สองอย่าง อันที่หนึ่งตั้งคำถามว่าผู้นำประเทศจะถอนใบอนุญาตหรือไม่ถ้าพรรคใดก็ตามแต่บอกว่าเรื่องนี้อยู่ที่ระหว่างการพิจารณาการที่เราจะถอนใบอนุญาตนั้นบลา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 ไม่ต้องเลือกพรรคมันใครตอบไม่ชัดเจนไม่ต้องเลือกพรรคมัน อันที่สอง เมื่อ ค่ายโทรศัพท์ค่ายนี้ยังไม่ถูกถอนใบอนุญาตระหว่างที่ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อของกสทช.อยู่ เราประชาชนไทยมีสิทธิ์ที่จะถอนสมอไม่ใช้ค่ายนี้เด็ดขาด ถอนออก ย้ายค่าย อย่างเสรี ย้ายค่ายอย่างเสรี กูบอกก่อนนะดร.มัลลิกาไม่ได้พูดเพื่อที่จะไปเข้าข้างค่ายอื่นค่ายใดแม้ค่ายโทรศัพท์ในประเทศนี้จะเหลือแค่ไม่กี่ค่าย กูจะบอกพวกมึงเลย กูไม่ได้เข้าข้างค่ายใดแต่ถ้าเกิดค่ายใดเนี่ยมันเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ มึงคิดว่ามึงเนี่ยจะเข้าข้างชาติหรือเข้าข้างมันล่ะ และ ถ้ามึงไม่ถอนสมอออกจากค่ายนั้น ถ้ามึงอยากจะสนับสนุน ทรัพย์สินของประเทศชาติ กระทรวงการคลังของประเทศเราถือหุ้นอยู่ที่ค่ายองค์การโทรศัพท์เก่าคือค่ายที่เปลี่ยนเป็น NBA ค่าย NT อยู่ปัจจุบันเนี้ย แม่เดือดค่ะ แม่เดือดตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ แม่เดือดหลังจากแม่เห็นข่าว จากกสทช.ให้สัมภาษณ์แม่เดือดหลังจากที่ตำรวจ ไปออกปฏิบัติการและให้สัมภาษณ์แม่เดือดค่ะ แม่เดือด และถ้าเกิดว่า ผู้ถือหุ้นใหญ่ ของไอ้โทรศัพท์ค่ายนั้นยังตีก๊อบตีกบตีไก่ กับผู้นำประเทศบางประเทศอยู่ ดิฉันก็จะไม่ไว้วางใจ ว่าผู้นำประเทศคนนั้นเนี่ยจะนำพาพวกเราไปสู่ นะคะบ้านเมืองที่ดีงาม ดังนั้นดิฉันไม่ไว้วางใจค่ะ ดิฉันหวังว่ากสทช.จะทำหน้าที่อย่างอิสระไม่โดนใครแทรกแซงและดิฉันหวังว่าตำรวจสอบสวนกลางซึ่งมีฝีมือมาก ท่านก็จะไม่ถูกแทรกแซงจากผู้ใหญ่ท่านใดก็ตามแต่รวมทั้งผู้นำประเทศรวมทั้งรักษาการนายกรัฐมนตรี อำนาจใดๆไม่ควรที่จะสูงเกินไปจากการที่จะต้องทำให้ประชาชนเดือดร้อน ดังนั้นดิฉันหวังว่าตำรวจสอบสวนกลางจะทำคดีตรงไปตรงมาและเอาผิดกับประธานบริษัทและผู้ถือหุ้นใหญ่ของค่ายโทรศัพท์นั้นในข้อหาทางด้านความมั่นคงอย่าเกรงใจหน้าอินหน้าพรหมประเทศนี้เนี่ยเพราะความเกรงใจหน้าอินหน้าพรหมเนี่ยมันทำให้เกิดความสูญเสียและความเสียหายมามากแล้วมึงจะรอให้เสียประเทศชาติก่อนหรือไงหรอ ด่าแล้วกินแคบหมูได้สบายใจเธอ แคบหมูดร.มัลลิกามีแค่50ห่อใครอยากจะได้ จากราคาห่อละ180 บาท150 กรัมแคบหมูพะเยารอเธอฉันแบ่งให้เธอ กดให้ทันนะ ฉันจะลดให้เหลือห่อละ129 บาท กดค่ะ แล้วแคบหมูอ่ะมันจะเป็นอีรสต๊อตแนทอย่างนี้มันจะเป็นกรอบๆแบบนี้มันจะติดเนื้อหมูหนังหมูจะติดกันแบบนี้ มันจะเป็นแคบหมูแบบ original ล้านนา ใครเป็นคนเหนือแล้วอยู่กรุงเทพมึงซื้อแคบหมูร้านนี้ไป เพราะเท่ากับมึงเนี่ยได้กินของจากบ้านมึงบอกได้เลยอันนี้ original ล้านนา ขึ้นขันโตกเจ้าเมืองเท่านั้น แคบหมูนี้สูตรนี้มีมาเป็นพันปีของล้านนา จำไว้นะคะ ล้านนามีมาเป็นพันปีแล้ว ดังนั้นไม่ต่ำกว่า700-800 ปีแคบหมูนี้เรากินกันสืบทายาทรุ่นต่อรุ่นปกติมีเฉพาะเจ้านางน้อยเจ้านางเหนือเท่านั้นที่ได้กินแต่วันนี้กูบอกเลยทายาทเจ้านางน้อยเจ้านางเหนือมานั่งทอดแคบหมูและก็เนี่ยใส่ซองมาให้พวกฉันกินและขณะเดียวกันฉันก็เอามาขายจบ จัดไปเลยค่ะ5 4 3 2 1จากราคา180 บาทฉันจะลดให้เหลือ129รีบกด50ห่อสุดท้ายค่ะ มึงฟังเสียงแคบหมูนะ จะขายถุงละ100ก็เกรงใจขอค่าส่งนิดนึงอ่ะจัดไปค่ะ ไม่ได้กำไรหรอกอันเนี้ยช่วยเขาขายแต่มันอร่อยมากฉันกลัวเขาเลิกทอดเพราะว่าบ้านฉันต้องกินแคบหมูรอดแอดเจ้านี้ส่งมา200กูเก็บไว้กิน50ขายไป150ของโอเคจัดไป จัดไปนะคะ จัดไป จัดไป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 